จะเห็นได้ว่าข่าวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นข่าวของนักร้องฉายาสั้นเสมอหู ใบเตยอาร์สยาม ที่มีการแต่งกายไม่สุภาพเข้าวัด จนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมามาก
คุณผู้ชมคะ ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป อิทธิพลของแฟชั่น โดยเฉพาะการแต่งกายเลียนแบบศิลปินดาราที่ตนเองชื่นชอบทำให้การแต่งกายตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยดั้งเดิมสูญหายไป
วัฒนธรรมการแต่งกายของประเทศไทย มีการเริ่มต้นตั้งแต่สมัยโบราณกาล จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย และมีการนำอารยธรรมของชาติตะวันตกเข้ามามีบทบาทมากมายในสังคมไทย ทำให้การแต่งกายของคนไทยเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะศิลปินดาราที่มีบทบาทในการนำแฟชั่นเป็นอันมาก ค่านิยมในการแต่งกายบางอย่าง อาจจะขัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ซึ่งทำให้สังคมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมามากถึงความไม่เหมาะสม
จริงๆ อยากให้ปรับปรุงเรื่องของการแต่งกายให้ถูกกาลเทศะมากกว่าครับ คิดว่าทุกๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเข้าวัดเข้าวาควรจะแต่งกายยังไง อยากจะให้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ควรจะ ไม่ควรจะนุ่งสั้นเกินไปทำนองนี้ครับให้เข้ากับกาลเทศะมากกว่าครับ
แล้วคิดยังไงกับการที่วัยรุ่นไทยแต่งกายไม่สุภาพเข้าวัดคะ
จริงๆก็ไม่น่ารักนะครับอยากจะให้ถ้าเกิดอยากให้ทุกคนแต่งกายให้เหมาะสมสุภาพมากกว่าทุกท่านชาวต่างชาติก็จะได้มองเราในทางที่ดีด้วยครับ
ในปัจจุบันก็คือมีการแต่งกายสั้นนะคะ ไม่ค่อยจะเรียบร้อยสักเท่าไหร่ค่ะ
แล้วคิดยังไงกับการที่วัยรุ่นไทยแต่งตัวไม่สุภาพเข้าวัดอะคะ
คิดว่าไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเข้าวัดอะควรจะแต่งกายให้สุภาพสักนิดหนึ่งอะค่ะ ถือว่าเป็นการให้เกียรติวัดด้วยค่ะ
วัฒนธรรมและประเพณีการแต่งกาย ถึงแม้จะมีการแต่งกายของทางชาติต่างๆ มีการนำแฟชั่นที่หลากหลายเข้ามาภายในประเทศ แต่ความเหมาะสมที่จะแต่งกายในแต่ละโอกาส ก็เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน
ก็ เป็นธรรมดาที่ว่าวัยรุ่นก็อยากจะแต่งให้มันสวย แต่เวลาเข้าวัดก็ให้คิดว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ควรจะให้ รู้จักวัฒนธรรมประเพณีของไทยบ้าง ถ้าไปที่อื่นอยากจะแต่งสวยงามก็เป็นหน้าที่ของวัยรุ่นที่เขาชอบอย่างนั้นเราจะไปบังคับเขาไม่ได้ แต่เวลาเข้ามาที่วัด เราก็มีวัฒนธรรมประเพณีของความเป็นไทยของความเป็นชาวพุทธ ก็ควรจะปรับปรุงคือแต่งให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์และสถานที่
อย่างไรก็ตามไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เราชาวพุทธศาสนิกชน ควรรู้จักกาลเทศะในการแต่งกาย เพื่อประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา
No pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. Jair da Rocha lança, ela bebe e fica solta, solta, solta,
โอ้โห โอ้โห ไปกันได้ไงเนี่ย เป็นไงกันบ้าง เป็นไง เป็นไง ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้ย ดูลำบาก โอ้ย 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 หมดยัง หมดแล้วปิดประตู กี่คนครับ
20 คน
โอ้บ้า 20 เลยเหรอ
Yeah.
โอ้โห นี่นี่นี่มาทักทาย